ใจหายไปตามๆกันค่ะสำหรับแฟนๆค่าย JYP Entertainment นะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดค่ะทางเพจ JYP Thailand นะคะประกาศค่ะเตรียมอำลาประเทศไทยนะคะโดยบอกว่าขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนศิลปิน JYP ตลอดไป เสียดายเวลาที่ได้จากลาแถลงการอย่างเป็นทางการจะมาในเร็วๆนี้จาก JYP Thailand เสียดายนะคะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานหลายปีนะคะสำหรับ JYP Thailand นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า JYP ค่ะเป็นผู้ปลุกปั้นนะคะศิลปินวง GOT7 นะคะคุณผู้ชมเราก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับข่าวคราวนี้เนาะ ไปต่อกันที่ยองแจค่ะคุณผู้ชม CINE de RAMA นะคะปล่อยภาพโปสเตอร์ของยองแจในซีรีส์เรื่อง Love and Wish นะคะซีรีส์ที่สร้างมาจากเว็บตูนสุดฮิตค่ะซึ่งยองแจนะคะก็รับบทเป็นพระเอกอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าโปสเตอร์สวยมากนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะโดยจะเริ่มตอนแรก 24 ธันวาคมนี้นะคะแฟนๆชาวไทยค่ะสามารถดูซับไทยได้ที่ VTV จ้า โอเคค่ะคลิปนี้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทาง True CJ Creation ด้วยนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะอย่าลืมแวะเข้ามา คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะหากคุณชอบใจค่ะอย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า